ผู้สาวขาเลาะมาหอดเลยเด้อยายหวีมาหอดแล้ว แบกกองข้าวกองน้ำมานำ
ป๊าด
เออตรงไง มามามาเดี๋ยวถอด
เจ้าบ่หนาวติยาย
กันหนาวอยู่นั่นละ แต่ว่ากะ อัน เดี๋ยวถอดรองเท้ากัน กันหนาวอยู่ บ่ทันได้หนาวหลายปานใดดอกเดี๋ยวนี้
พี่เจ้าคือบ่ใส่หมวกไหมพรม
<laughs> หมวกอันนี้มันเป็น หมวกคู่ยายหวีเนาะ ยังเสีย
ป๊าด หน้าหนาวคือหน้าร้อนล่ะนั่น
<laughs> ขี่รถมาจ้าบ่ได้ย่างมา
ป๊าดเจ้าฮ้อนแล้วกินมานำบ่นั่น
บ่ได้บ่ได้ อ๋อกินมานำ
ป๊าดพอดีเลยฉันบ่เฮ็ดกับข้าว
หลายๆมามามา เดี๋ยวเอาไปจัดไปแต่งกัน บ้านหมวกไปก่อน
ป๊าด ยายหวีคือซิ่งค่ะ
<laughs> ธรรมดาบ้านสูงจ้าปาร์ตี้ <laughs> ตำบักหุ่ง เดี๋ยว
ได้หยังมาแหน่น้อบาดนี้
โอ้ยได้หลายอย่างอยู่จ้ะ กะห่อผักไปใส่กะห่อจังซี่ล่ะจ้ะ แต่ป่านนั้นเพิ่นก็ยังว่าขี้ถี่อยู่ ถี่จังใดนี่ ขี้บ่ถี่เด้อจ้า ขี้บ่ได้ตั้งก่อนจักเทื่อ มีปลากระป๋องมานำ เนี่ย อันนี้ตำบักหุ่ง ต้มจืดผัก
ป๊าดหอมแท้น้ำลายไหล อื้อ
กระดูกหมู เดี๋ยวผู้สาวขาเลาะยืมจานก่อน จาน จังซี่ล่ะเนาะจ้ากลับมาบ้าน สิค่ำเพราะหยังกลับมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หมูนี่ก็มักไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่จ้ะ บ่มีอันเซเว่นอีเลฟเว่นนั่น ย่างออกไปซื้อกินคือบ้านเฮา บ่มีแม่มีพี่มีน้องว่าอยากกินหยังเฮ็ดให้กินแหน่มาอยู่เมืองนอกก็ต้องเฮ็ดกินเองเด้อจ้ะ ดูแลเจ้าของ อัน กินเพื่ออยู่จ้ะบ่ได้อยู่เพื่อกิน <laughs> นี่นะจ้ะ
ป๊าดข้าวก่ำป๊าด
เอ อของมักสาวขาเลาะตัวเนี่ย
ป๊าดเจ้าหนึ่งมาเองเลย
ดึงเองแล้วเตา
อันที่เจ้าไปเกี่ยววังหน้าร้อนนี่บ่
<laughs> เกี่ยวบาง
ได้กินอีหลี
<laughs> เกี่ยวบางหนาฮ้อนเพิ่นเอิ้นไปเกี่ยวอยู่ กันแม่นอยู่เมืองไทยก็สิไปรับจ้างเกี่ยวคือว่าเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่ซื้อหมดทุกแนวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาจ้ะ มีคนถามยายหวีว่า หาไปเฮ็ดหยังเงินน่ะ ตายไปแล้วบ่ได้ใช้ สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟัง ตอนนั้นบ่สำบายป่วย หมอเพิ่นบอกว่าปวดหัวหลายหลาย ก็เลยโทรไปหาหมอ ให้ยามาครั้งแรกก็บ่หายปวดหัวน่ะจ้ะ หมอเพิ่นก็เลยบอกว่า บ่เป็นหยังดอก เอาให้มันนั่น ครั้งที่แล้ว ครั้งหน้าค่อยมาหาใหม่เนาะ ว่าจั่งซี้ มื้อรุ่นมาอีกจ้ะ ก็เลยโทรเพิ่นไปหาอีกว่า ก็เลยสูนให้หมอเด้นี่ ก็เลยบอกหมอว่า สิให้ตายก่อนบ่ ค่อยสิให้ยานี่ รู้บ่จ้า หมอว่าจั่งใด บ่เป็นหยังดอก เธอตายไปแล้ว บ่มีปัญหาหยัง คนที่ทุกข์ก็คือคนอยู่ คือลูก คือผัวของเธอเอง หมอเพิ่นเว้าถืกอีหลีเด้เนาะจ้ะ <laughs> เพราะฉะนั้น หาไว้โลดเงินน่ะ ตายไปแล้วบ่รู้เรื่องหยัง แต่ว่ายายหวีอยากให้ความคิดอย่างหนึ่งว่า เฮาหาไว้ เพราะว่าบ่อยากทิ้งความลำบากให้ผู้ข้างหลัง ให้ลูกให้หลาน ถึงเฮาตายไปแล้ว เฮาบ่ได้ใช้ เฮาบ่ได้รู้เรื่องหยัง แต่คนอยู่ก็ได้มีความสุข ลูกเต้าก็ได้สุขสำบายเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าแม่เฮาเฒ่าแล้ว สมมุติว่ายายหวีตายมื้อฮือมื้ออื่นนี่ เงินยายหวีมีหลายๆ นี่ แม่ก็สำบายแม่นบ่จ้า หาไปโลดจ้า มีดีกว่าบ่มีจ้า ไปกินข้าวกันเด้อจ้าเด้อ